มาพอดีเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราให้ปุ๋ยอินทผลัมค่ะ เรียกว่าเป็นการบำรุงประจำช่วงดีกว่า ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงเปิดตาดอก ปกติแล้วเราจะให้สองครั้งต่อเดือน แต่ความลับนะคะ ช่วงเปิดตาดอกเนี่ยเราให้ถี่ขึ้นนิดนึงทุกๆสิบวัน แล้วสิ่งที่เราให้เวลาที่เราผสมไปในถังเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ขาดไม่ได้ในกลุ่มของสารจับใบนะคะ ปัจจุบันเราใช้เป็นตัวนี้มากกว่าซิลิโคน Adjuvant นะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้เราประหยัดการใช้พวกสารเคมีอื่นๆไปได้เลย เพราะว่าซิลิโคน Adjuvant นะคะ เป็นสารจับใบที่ช่วยปรับสภาพน้ำและทำให้สารเคมีที่เราใช้ไปมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือช่วงเปิดตาดอกเนี่ยสาหร่ายสารสกัดเข้มข้นเป็นในรูปแบบของคีเลตนะคะ มาช่วยดึงตาดอกหรือเปิดตาดอกและที่สำคัญแคลเซียมโบรอนนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ในช่อดอกของเราด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ที่เราใช้นะคะ แล้วก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเนื่องจากสภาพอากาศที่แบบมันหนาวแล้วก็หนาวติดนาน พืชอาจจะมีความเครียดปรับตัวไม่ทันนะคะ เราเติมพวก Amino คีเลตเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้ Amino คีเลตนะคะ นอกจากว่าจะช่วยในเรื่องของปรับสภาพอากาศแล้วอ่ะมันยังช่วยบำรุงช่อดอกให้มีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมีพวกกลุ่มจุลธาตุนะคะ เสริมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมนะคะกำมะถันสำคัญที่สุดเลยซิงค์ขาดไม่ได้ ช่วงนี้มันช่วยพืชในการลดความเครียดจริงๆ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องมี ช่วงนี้เราใช้อะซอกซิสโตรบินนะคะ แล้วก็พวกยาด้วงด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่หอมหวานมากๆ ด้วง อินทผลัมเราต้องกันด้วงสม่ำเสมอ แล้วก็เชื้อรา ก็ฝากไว้นะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูแลแปลงตัวเองรีบกลับไปนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดอันไหนควรประหยัดไม่ควรประหยัดการบำรุงเป็นสิ่งสำคัญต้องคงไว้จ้า